สวัสดีครับผมวุฒิกีตาร์มิวสิคครับวันนี้นะครับขออนุญาตมาร้องเพลงส่งงานให้น้องๆนะครับขอเพลงนี้กันเข้ามานานแล้วนะครับไม่ได้ร้องให้สักทีนะครับคนน่าฮักอกหักบ่คือนะครับผมอ่าของคุณไหมไทยนะครับเป็นยังไงเดี๋ยวลงคอร์ดข้างๆไว้ตรงนี้นะครับแล้วก็วิธีตีคอร์ดง่ายๆไว้นะครับ อ่าลองไปฟังดูครับ one two three four เป็นตาฮักกะดอ เจ็บเป็นอยู่บ่ คนดี ถ้าคนนั้นเขาบ่เต็มที่ ก็หาวิธี เริ่มใหม่ซะเป็นหยัง กดมาเด้อเบอร์อาย ถ้าสู้บ่ไหว ลำพัง อายยินดีเป็นผู้รับฟัง เมื่อรักมันร้างแนะนำให้เธอทำใจ ใจดีๆไว้ให้อายดูแลหัวใจเธอ เรื่องร้ายๆที่ใจต้องเจอนี่คือหลุมหลบภัยบอกความมองฟ้องความเหงา เว้าสู่ฟังบ่ต้องเกรงใจ คนน่ารักสิอกหักจังใด รีบทำใจซามันบ่คือ จดไว้เด้อเบอร์อาย ขอเป็นเบอร์ใช้ใกล้มือ คิดฮอดคนลืมเจ็บทิ่มซื่อๆ ผ่านมาบ่ถือ ขอเป็นผู้มาซ่อมใจ ใจดีๆไว้ให้อ้ายดูแลหัวใจเธอ เรื่องร้ายๆที่ใจต้องเจอนี่คือหลุมหลบภัยบอกความมองฟ้องความเหงาเว้าสู่ฟังบ่ต้องเกรงใจ คนน่ารักสิอกหักจังได้ รีบทำใจซามันบ่คือโอ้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  เป็นตาฮักคือเจ้าเจ็บได้จังได้ ถ้าบ่มีภัย ใจอ้ายก็ยังว่างอยู่ โอเค จบไปแล้วนะครับสำหรับเพลงคนน่าฮักอกหักบ่คือนะครับสำหรับเพลงนี้ก็เน้นจังหวะการตีคอร์ดสองจังหวะหลักๆง่ายๆเช่นเดิมนะครับจังหวะแรกก็เป็นการตีคอร์ดครึ่งห้องใช้ตัวหนังสือสีแดงนะครับฝึกตีคอร์ดประมาณนี้นะครับ ลงลงลงขึ้นนะครับ ลงขึ้นก็คือตัวในวงเล็บก็คือลงขึ้นลงก็คือเตรียมเปลี่ยนคอร์ดนั่นเองนะครับตีลงขึ้นแล้วก็เตรียมเปลี่ยนคอร์ดเป็นอ่าลงขึ้นลงลงขึ้นลงอย่างนี้นะครับเวลาเราฝึกนับให้ฝึกนับแบบนี้นะครับลง ลงลงขึ้นลง ลงลงขึ้นลง ลงลงขึ้นลงอ่านะครับ แล้วก็อีกจังหวะหนึ่งเป็นการตีคอร์ดเต็มห้องหรือว่าสี่ห้องนั่นเองนะครับใช้ตัวหนังสือสีน้ำเงินนะครับฝึกตีคอร์ดประมาณนี้นะครับ ลงลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นนะครับอ่าลงขึ้นก็คือตัวในวงเล็บเช่นเดิมนะครับเวลาเราฝึกนับตีคอร์ดให้ต่อเนื่องกันให้ฝึกนับประมาณนี้นะครับ ลง ลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลง ลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลง ลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลงอ่าอย่างนี้นั่นเองนะครับหรือว่าไม่อยากตีคอร์ดไม่อยากตีลงขึ้นก็ได้ก็ได้เช่นกันนะครับผม ก็ตีแบบนี้นะครับสำหรับจังหวะเต็มห้องลง ลงขึ้นขึ้นลงลงแล้วก็เปลี่ยนคอร์ดเลยครับลง ลงขึ้นขึ้นลงลงนะครับ ลง ลงขึ้นขึ้นลงลงอ่าก็ได้เช่นกันนะครับสำหรับมือใหม่นะครับ เอาไว้คล่องแล้วค่อยตีลงขึ้นใส่เข้าไปก็จะดังเพราะขึ้นมานะครับสำหรับผมครับวุฒิกีตาร์มิวสิกขออนุญาตลากันไปก่อนครับสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ